ต่อไปนะคะเราจะเรียนกันเรื่องมวลแรงและกฎของการเคลื่อนที่นะคะหรือกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนั่นเองที่เราเคยได้ยินกันมาเนาะ มีเรื่องของมวลของแรงแล้วก็กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน ทีนี้ มาคุยกันถึงเรื่องกฎของการเคลื่อนที่เลยละกันเราเรียนแรงไปแล้วนะว่าแรงคืออะไรนะคะส่วนมวลเนี่ยมวลเป็นสมบัติของสาร เป็นสมบัติของครูของเราของแต่ละคนหรือของกล่องกล่องหนึ่งก็คือเป็น ปริมาณหนึ่งที่เป็นสมบัติของสารนั้นๆเป็นมวลไม่ใช่น้ำหนักนะน้ำหนักกับมวลคนละตัวกันนะคะมวลคือหน่วยเป็นกิโลกรัมส่วนน้ำหนัก ในเชิงฟิสิกส์ที่เราเรียนกันน้ำหนักคือตัว W เนาะซึ่งเท่ากับมวลคูณด้วย G ใช่ไหมเท่ากับ mg ซึ่งน้ำหนักตัวเนี้ยหน่วยจะเป็นอะไรนิวตันนั่นเองนะคะไม่ใช่กิโลกรัมนะคะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นกัน อย่างที่บอกมวลเป็นปริมาณบ่งบอกของ สารเฉพาะแต่ละตัว ตัวไหนมีมวลมากมวลน้อยมันคืออะไรมันคือบ่งบอกถึงความเฉื่อย นะคะเพราะฉะนั้นกฎข้อที่1ของ นิวตันคือกฎของความเฉื่อยเดี๋ยวจะมาดูกันแล้วจะมาเกี่ยวกับเรื่องมวลอะไรยังไงนะคะกฎข้อที่1ของนิวตันบอกว่าอะไร บอกว่า ถ้าเกิดว่าวัตถุนั้นๆไม่มีแรงภายนอกมากระทำ กฎข้อที่1มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะคะหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าวัตถุมันอยู่นิ่งแล้วไม่มีแรงภายนอกมากระทำแรงลัพธ์เป็นศูนย์ก็หมายความว่ามันก็จะอยู่นิ่งต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่ามันกำลังเคลื่อนที่อยู่ล่ะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ได้ไหมได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แล้วไม่มีแรงภายนอกกระทำมันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่ ก็คือแรงลัพธ์เป็นศูนย์จะทำให้การเปลี่ยนแปลงความเร็วไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่ต่อไปได้เรื่อยๆด้วยความเร็วคงที่หรืออยู่นิ่งก็จะอยู่นิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีแรงภายนอกมากระทำกับมันนั่นแหละมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเองอย่างเช่นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อคลิปที่แล้วคือเรื่องอะไร กระเป๋าใช่ไหมที่ดันแล้วเลื่อนไปมาดูกัน มีกระเป๋านะคะ แล้วถ้ามันอยู่นิ่งๆครูไม่ทำอะไรมันมันจะเลื่อนได้ไหมไม่ได้ใช่ปะมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นแหละ ไม่มีแรงข้างนอกไปกระทำมันก็จะอยู่นิ่งๆไม่ไปไหนอันนี้คือกฎข้อที่1แล้วบอกถ้ามันเลื่อนอยู่ล่ะถ้ามันเลื่อนอยู่ด้วยความเร็วคงที่ มันก็จะเลื่อนต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดนะคะยกเว้นว่ามีแรงภายนอกกระทำแต่ที่เห็นว่ามันหยุดนี่เพราะอะไรที่เห็นว่ามันเริ่มช้าลงช้าลงมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเพราะอะไรเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานที่พื้นโต๊ะทำกับกระเป๋านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานตัวนี้ก็เป็นแรงกระทำภายนอกที่ไม่เท่ากับศูนย์ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่มีแรงเสียดทานเลยล่ะแล้วครูผลักให้มันเลื่อน ไปด้วยความเร็วคงที่ค่าหนึ่งมันก็จะเลื่อนไปด้วยความเร็วคงที่ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรไปสามารถหยุดมันได้ยกเว้นว่า คุณเอาแรงข้างนอกมาหยุดมันมันก็จะหยุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกฎข้อแรกบอกว่าถ้าไม่มีแรง กระทำ ก็เป็นไงไม่มีการเปลี่ยนความเร็วใช่ไหมกฎของความเฉื่อยบอกว่า วัตถุหนึ่ง จะเคลื่อนที่ ต่อไปเรื่อยๆหรือหยุดนิ่งก็ได้จะหยุดนิ่ง หรือ เคลื่อนที่ ด้วยความเร็วคงที่ ก็คืออะไรก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเอง ไปเรื่อยๆจะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆหรือจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะมี แรงภายนอกมีแรงมากระทำ โดยที่แรงนั้นไม่เท่ากับศูนย์ก็คือมีแรงค่าหนึ่งมากระทำแล้วมันไม่เท่ากับศูนย์มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเองนะคะอันนี้คือกฎข้อที่1แล้วกฎข้อที่2เราบอกว่าอะไร อันนี้จะมาเกี่ยวกับมวลและ กฎข้อที่2ของนิวตัน บอกว่าอะไร บอกว่า ถ้าเกิดว่ามีแรงมากระทำเนี่ย หมายความว่าไงหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็วใช่ปะคือย้อนไปที่1แล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะ ก็คือแรงลัพธ์ทั้งหมดคือซิกมา F คือผลรวมของแรงทั้งหมดที่มากระทำกับวัตถุนั้นจะเท่ากับ ma โดยที่ m คือมวลของวัตถุก้อนนั้นซึ่งคือสมบัติของสารนะคะสมบัติของมวลของวัตถุก้อนนั้นๆ A คือความเร่ง A ก็คือบ่งบอกถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเองนะคะถ้าซิกมา F แรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์ A ก็จะมีค่าค่าหนึ่งไม่เป็นศูนย์ก็หมายถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็วอันเนี้ยจริงไหม ลองสังเกตดู ถ้าเราผลักก้อนหินหนักๆ เทียบกับผลักก้อนหินเบาๆ อันไหนใช้แรงเยอะกว่ากัน ถ้าจะให้มันเกิด ขยับขึ้นมา ก็ต้องก้อนหนักใช่ปะเพราะฉะนั้นแรงก็ขึ้นอยู่กับมวลนั่นเองนะคะ ถ้าจะให้มันมีความเร่งเท่ากันทั้งสองก้อน ก็คือต้องใส่แรงสำหรับมวลที่มากกว่า ใช้แรงมากกว่าในการผลักให้มันเร่งขึ้นมาด้วยความเร่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเกิดว่า มวลมันมากขึ้น แล้วความเร่งคงที่แรงก็จะมากขึ้นตามนั่นเองนะคะ ก็คือคูณกันอยู่อย่างนี้ แล้วถามกลับกัน ถ้าสมมุติว่า มวลมันเท่ากันล่ะคะ แต่หนูใส่แรงให้มันเพิ่มมากขึ้น ก้อนหินก้อนเดียวกัน แต่ผลักแรงกับผลักเบาเกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนแปลงความเร็วก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมอันนึงก็จะขยับเร็วกว่าอีกอันนึงใช่ไหมใช้เวลาน้อยกว่าในการดันปุ๊บใส่แรงเยอะๆ มันก็จะขยับเร็วกว่ากับอันที่ใส่แรงน้อยๆ ใส่แรงน้อยๆก็ต้องนานกว่ามันจะขยับกว่ามันจะเปลี่ยนความเร็วกว่ามันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เปลี่ยนคืออะไรก็คือตัว A นั่นเอง ถ้ามวลคงที่ แล้ว ใส่แรงเยอะๆ ความเร่งก็จะเยอะขึ้นตามนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใส่แรงน้อย ความเร่งก็จะน้อยตามนั่นเองนะคะกลับกัน ถ้าสมมุติว่าใส่แรงคงที่ล่ะ ใส่แรงคงที่เกิดอะไรขึ้น มวลมากกับมวลน้อยใช้แรงใส่เข้าไปเท่ากันเลย เกิดอะไรขึ้น ความเร่งก็จะ ตัวไหนมากกว่าตัวไหนน้อยกว่า ความเร่งตัวที่มวลมากก็จะ น้อยใช่ไหมคะ มันกลับกัน ถ้าอันนี้คงที่นะ มวลมากความเร่งก็จะน้อย ถ้ามวลน้อยความเร่งก็จะมาก เพื่อให้คูณออกมาแล้วได้ค่าแรงคงที่นั่นเองนะคะ อันนี้จินตนาการออกไหม ถ้าเกิดว่า ผลักด้วยแรงเท่ากัน มวลเบากับมวลหนัก ตัวไหนจะเร่งดีกว่ากัน ก็ตัวเบาแน่นอนใช่ไหมถ้าผลักด้วยแรงเท่ากันนะคะ อันนี้ก็ make sense เนาะ เหมือนคิดเรื่องเบรกก็ได้ รถบรรทุกกับรถมอเตอร์ไซค์เงี้ย คิดว่าการออกตัวจากหยุดนิ่ง ตัวไหนต้องใช้เครื่องแรงกว่ากันในการเร่ง ก็ต้องรถบรรทุกใช่ไหมเพราะมันหนักกว่า เราก็ต้องเร่งด้วยเครื่องที่แรงกว่ารถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะให้มันได้ความเร่งเท่าๆกับมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะมวลมันเยอะกว่าเยอะเลย เหมือนกันตอนจะเบรก เบรกได้ไหมเบรกก็คือเป็นความหน่วงใช่ไหมก็คือความเร่งติดลบ ตอนจะเบรกก็เหมือนกัน อันไหนต้องใช้แรงเบรกเยอะกว่ากัน ก็ต้องเป็นรถบรรทุกเพราะว่ามวลมันเยอะกว่านั่นเองนะคะ นี่คือกฎข้อที่ 2 ของนิวตันเนาะ กฎข้อที่ 3 เรียนกันไปแล้วคืออะไร 3 ข้อที่เรียน กันไปแล้วตะกี้นี่เองก็คือเรื่อง action เท่ากับ reaction นะคะ แรงคู่ กิริยาปฏิกิริยานั่นเอง action เท่ากับ reaction หรือขนาดของ F21 เท่ากับ ขนาดของ F12 คู่ปฏิกิริยากันโดยที่ F21 เท่ากับติดลบ F12 นั่นเอง อันนี้คือกฎ 3 ข้อของนิวตันนะคะ จริงๆ 1 กับ 2 ก็คล้ายกันไหมคล้ายกันเนาะใช่ปะ2 มันก็ครอบคลุม 1 อยู่ ถ้าเกิดว่าซิกมา F เป็น 0 ก็หมายความว่าไง ก็หมายความว่า A เป็น 0 A เป็น 0 ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเอง ก็คือความเร็วคงที่ โดยในที่นี้บอกว่า ถ้ามี F กระทำจะมีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เปลี่ยนแปลงความเร็วหมายความว่าไง หมายความว่า เปลี่ยนทิศก็ได้ เปลี่ยนขนาดก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะความเร็วเป็นเวกเตอร์ เพราะฉะนั้น F หรือแรงของเราก็เป็นเวกเตอร์นั่นเอง เหมือนกันมวลคือ อย่างที่บอกมันแสดงสมบัติของความเฉื่อยใช่ไหมมันคือสมบัติที่บอกว่าบ่งบอกว่ามันเฉื่อยมากเฉื่อยน้อย สมมติคนมีมวลมากๆเป็นไง จะขยับตัวทีนึงรู้สึกลำบากไหมหนักใช่ป่ะ ก็เฉื่อยมาก อันนั้นคือมวลนะคะ แต่ถ้ามีมวลน้อยก็คือเฉื่อยน้อย หมายความว่าไง เฉื่อยมากเฉื่อยน้อยหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเฉื่อยมาก ก็ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ยากใช่ไหมเฉื่อยมากคืออยากอยู่ที่เดิมอะไม่อยากเปลี่ยน เฉื่อยเยอะๆอยู่เฉยๆไม่อยากเปลี่ยนไปไหน ก็คือเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยยาก หมายความว่าต้องใส่แรงเข้าไปเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ ถ้าเฉื่อยน้อยเฉื่อยน้อยลงหน่อยก็ ขยับง่ายหน่อย เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ง่ายหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสมบัติของสารนั่นเองคือมวลนะคะ เป็นเรื่องของความเฉื่อย กฎข้อที่ 1 ก็เป็นเรื่องของความเฉื่อย กฎข้อที่ 2 ก็บอกว่ามันขยับตามนี้นะ ถ้า มีแรงมากความเร่งก็มาก ถ้าใช้มวลตัวเดียวกัน หรือ ดูเอาตามสมการ sigma F เท่ากับ ma ที่เราเรียน free body diagram ไปก็จะมาใช้กันในตรงนี้นี่แหละที่จะได้ทำกันนะคะ โจทย์ตัวอย่าง ส่วนกฎข้อที่ 3 ก็คือ action เท่ากับ reaction ซึ่งตัวนี้คือกระทำกันคนละตัวนะ อันนี้คือ ไม่เกี่ยวกันนะ2ข้อนี้ อันนี้คือกระทำกันคนละตัว ตัวนี้ ทำกับ ตัว 2 โดย 1 ส่วนอันนี้ทำกับตัว 1 โดย 2 คนละตัวกันไม่เกี่ยวกัน แต่ sigma F ตัวนี้ข้อ 2 โน้ตไว้เลย ตัวนี้นะคะ จะต้องเป็นผลลัพธ์ของแรงรวมใช่ไหมแรงลัพธ์ทั้งหมดที่กระทำลงบนวัตถุเดียวเท่านั้น หรือจะเป็นกลุ่มก็ได้ แต่จะให้เป็นก้อนเดียว สมมุติว่า เป็นแรงลัพธ์ที่กระทำกับ M1 จะเป็นทิศไหนก็แล้วแต่เอาบวกกันให้หมด F ลัพธ์ทั้งหมดก็คือ F เฉพาะของตัว 1 สมมติว่าถึงแม้ 1 กับ 2 มันแตะกันอยู่ก็ตาม ก็ต้องแยก free body diagram มาเป็น M1 กับ M2 แล้วหาแรงลัพธ์เฉพาะตัว 1 แล้วก็แทนค่าด้วย M1 ก็คือ sigma F1 เท่ากับ M1 A1 นั่นเอง แต่ถ้าดูเป็นก้อนรวมอย่างนี้ แล้วเราบอกเอาซิกมา F ของทั้งระบบได้ไหมคะ ของทั้ง M1 M2 ได้ไหม ได้ ก็จะได้ซิกมา F รวมเป็นเท่าไหร่ เท่ากับ M ของระบบที่เราสนใจ ซึ่งในที่นี้คือ M1 บวก M2 คูณด้วย A นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราดูเป็นตัวเดียวหรือดูเป็นระบบเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน มาลองแยกกัน แต่หลักการคือซิกมา F จะต้องเป็นของตัวนั้นไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องคิดเลยนะคะซิกมา F ของตัวนั้นๆที่เราสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียวๆหรือเป็นระบบก็ตาม ดูซิกมา F แรงลัพธ์ของมวลก้อนนั้นของระบบนั้นที่เราต้องการ ส่วนมวลที่ใส่เข้าไปก็คือมวลของไอ้สิ่งที่เราสนใจนั่นแหละ แรงลัพธ์ของตัวไหนล่ะ ก็ใส่มวลของตัวนั้น แล้วก็ความเร่งของตัวนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กัน ตัวอย่างโจทย์สมมุติว่าครูมีกล่องติดกัน2กล่อง M1 กับ M2 แล้วมี F ผลักเข้าไปดันไปข้างหน้าอย่างนี้ ดันที่ M1 ถามว่าจงหาความเร่ง A ของทั้งสองก้อนนี้ ถามว่าดันไปมันติดไปด้วยกันไหม ติดไปด้วยกันนะคะ ติดไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นซิกมา F จะเท่ากับ MA แต่ซิกมา F ของเราคืออะไร ถ้าดูเป็นของระบบ ก็คือทั้งก้อน M1 บวก M2 ซิกมา F มีอะไรบ้าง มันจะมีตัวนี้ด้วยถูกไหม mg M1 G1 M2 G2 และแรง N ถูกไหมคะ N1 กับ N2 แต่เรารู้ว่ามันเคลื่อนที่ทิศนี้ไหม ตั้งทิศตั้งเคลื่อนไหม ไม่เคลื่อน อยู่ๆมันไม่ลอยจากพื้น มันไม่ยุบลงไปในพื้นใช่ไหมคะ มันยังวางอยู่บนพื้นอยู่ แล้วมันถูกดันเลื่อนไปข้างหน้าเฉยๆ เพราะฉะนั้นแรงในแกนตั้ง มันจะรวมกันได้ศูนย์ เราไม่ต้องคิด เราคิดแค่แรงในแกนนอนนะคะ แรงรวมก็จะเหลือแค่แรงในแกนนอน แรงในแกนนอนปุ๊บ ก็จะได้ความเร่งในทิศไหน ทิศเดียวกับแรงกับ force ใช่ไหม ซิกมา F เท่ากับ ma เพราะว่าทุกตัวเป็นเวกเตอร์นะคะ ยกเว้น m เนาะ A ก็เป็นเวกเตอร์ F ก็เป็นเวกเตอร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถามว่ามันทิศไหนล่ะ มันก็ทิศเดียวกันกับแรงไง ทิศทางกันของความเร่ง หรือการเปลี่ยนแปลงความเร็วมันจะอยู่ในทิศไหน ก็ทิศเดียวกับแรงที่ใส่เข้าไป แรงรับที่ใส่เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ แรงตั้งไม่ต้องคิดแล้วนะ เพราะว่ามันหักล้างกันหมด เหลือแต่แรงนอน ถ้าคิดเป็นระบบหาว่า A ของระบบเคลื่อนที่เป็นยังไง เรารู้อยู่แล้วดันไป M1 M2 ติดกัน เพราะฉะนั้นความเร่งต้องไปพร้อมกันไหม พร้อมกันเท่ากันจากหยุดนิ่งก็เปลี่ยนเป็นความเร็วไปพร้อมๆกัน ถ้าความเร่งไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้น อาจจะ M2 วิ่งเลย M1 ไปได้ไหม ได้ ถ้าความเร่งไม่เท่ากัน แต่กรณีนั้นไม่เกิดขึ้นไม่เป็นจริงนะคะ กรณีนี้เกิดเพราะอะไร มันดันไปด้วยกัน ติดไปด้วยกันเลยมวล M1 M2 ติดกันไปตลอด ดันไปด้วยกันตลอด ความเร่งเท่ากันตลอด เพราะฉะนั้นซิกมา F ของระบบคืออะไร ก็จะต้องใส่ซิกมา F ของระบบ M ของระบบใช่ไหมที่เราสนใจ คูณด้วย A ซิกมา F ของระบบมีอะไร มีแค่ F แหละ อันนี้พื้นลื่นนะคะ ไม่คิดแรงเสียดทานเนาะ พื้นลื่น ก็คือมีแค่ F ในทิศบวก ทิศนี้เป็นทิศบวก M ของระบบ ทีนี้ M ของระบบต้องใส่ตัวไหน ก็ต้องใส่ทั้ง M1 บวก M2 คูณกับ A ก็จะได้ A เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ F หารด้วย M1 บวก M2 นั่นเองเป็นคำตอบอันนี้ง่ายไหม ง่าย แต่ถามว่าลองทำโจทย์ข้อนี้โดยใช้ free body diagram ก็คือแผนภาพวัตถุอิสระ อยากรู้ว่า A1 เท่ากับเท่าไหร่ ใช้ free body diagram แล้ว A2 เท่ากับเท่าไหร่ แล้วพิสูจน์ดูซิว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเท่ากันจริงหรือเปล่า ถามว่าทำยังไง อ่ะ มาหาแยกกันทีละตัว ตัวที่1มีแรงอะไรกระทำบ้าง อย่างที่บอกแกนตั้งมีอยู่แล้ว แต่มันหักล้างกันเราไม่สนใจเอาแค่แกนนอนอะแกนนอนก็จะมี F มีแรงอะไรอีก F 1ที่กระทำโดย2ใช่ไหมต้านมาทิศนี้ที่ผนังนี้ถูกไหมผนังสีน้ำเงินตรงนี้ มีแรงที่กล่อง2กระทำดันกล่อง1กลับมา ในขณะที่เราพยายามดันกล่อง1ไปข้างหน้า ก็มีแรงที่กล่อง2มันต้านมันดันกล่อง1กลับมาด้วย เป็นแรงเท่านี้ ถามว่ามีแรงที่กล่อง1ดันกล่อง2ไหมมีแรงที่กล่อง1ดันกล่อง2ก็มีแต่เราไม่ต้องเขียนในนี้เพราะเราเขียนสนใจเฉพาะแรงที่กระทำกับกล่องที่1แรงที่กระทำกับกล่องที่2เดี๋ยวแยกเอาไว้ก่อนนะคะ มาดูรูปนี้ได้ยังไง จะได้ซิกมา F ใช่ไหมแกน x ซิกมา F ของตัวที่1เท่ากับ m1 a1 ทันไหมก็จะต้องเป็นของตัวที่เราสนใจซิกมา F คืออะไรล่ะทีนี้ ก็คือ F ลบด้วย F 1 2เท่ากับ m1 a1 ได้ไหมอ่ะติดเอาไว้ก่อนนะคะเป็นสมการที่1นี่คือคำตอบของข้อแรกเนาะพักเอาไว้ ส่วนตัวที่2ล่ะกล่องตัวที่2เป็นไงคะ มีอะไรบ้างแรงกระทำแรงตั้งแรง อะไรตรงนี้มีอยู่แล้วแต่มันหักล้างกันเราไม่คิดเราคิดแต่แรงในแนวนอนเพราะฉะนั้นแรงในแนวนอนมีอะไรบ้างก็มีแค่ F 2ที่กระทำโดยกล่องที่1คือ F 2 1หมดหรือยังหมดแล้วไม่มีแรงอื่นแล้วใช่ไหมมันต้องมีแรงนี้ไม่งั้นมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไง มันเคลื่อนที่ได้เพราะมันมีแรงที่กล่องที่1ดันมันอยู่นั่นเองอันนี้คือมาแตก free body diagram ดูซิว่า M2 มีแรงอะไรกระทำบ้างแล้วมันดันให้มันไปข้างหน้าด้วยความเร่งเท่าไหร่ความเร่ง A2 เพราะฉะนั้นจาก free body diagram ของตัวที่2 sigma F2 เป็นไงคะก็คือ M2 A2 sigma F2 คืออะไรล่ะ คือ F21 ใช่ปะ เท่ากับ M2 A2 ทันไหม แล้วทีนี้ F21 กับ F12 มันคือขนาดนะคิดเป็นขนาดเราไม่คิดบวกลบเราจะรู้ว่าขนาดของมันคือเท่ากันถูกไหมจะได้ว่า F21 กับ F12 มันคือตัวเดียวกันเลยมันแค่คนละทิศเท่านั้นเอง ได้ไหม เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่ามันเท่ากันปุ๊บแทนกลับไปในสมการหนึ่งได้เลยไหม ได้ แทน กลับเข้าไปใน1อันนี้คือ F12 ก็จะได้เป็น F ลบด้วย M2 A2 เท่ากับ M1 A1 นั่นเอง ทีนี้อย่างที่บอก A1 กับ A2 ตัวเดียวกันไหมอ่ะ มันติดกันไปใช่ไหมเรารู้ว่ามันต้องเท่ากันเราก็บอกได้ว่า A1 เท่ากับ A2 เพราะมันติดกันไปเรื่อยๆมันไม่ได้แยกวิ่งแยกจากกันไม่มีว่าอยู่ๆวิ่งไปปุ๊บ M2 กระเด้งออกจาก M1 ใช่ไหมคะอันนั้นไม่มีแรงอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้ดันให้มันกระเด้งไปใช่ไหมมันมีแค่แรง F21 นั่นแหละที่มัน แตะอยู่กับกล่องหนึ่งแล้วดันให้มันไปข้างหน้าด้วยความเร่งพร้อมๆกันก็หมายความว่าทั้งก้อนเนี้ย เคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน M2 กับ M1 พอเคลื่อนที่ไปพร้อมกันก็หมายความว่า A1 เท่ากับ A2 นั่นเอง พอ A1 เท่ากับ A2 เราก็จัด ให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น A1 หรือ A2 ไปเลยก็ได้ก็จะได้ F เท่ากับเท่าไหร่คะ M1 A1 บวก M2 A2 หรือ M1 บวก M2 คูณด้วย A1 หรือ A2 ก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น A ของเราคืออะไร A1 ก็คือ F ส่วนด้วย M1 บวก M2 นั่นเองซึ่งก็เท่ากับ A2 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้คำตอบเดียวกับตัวนี้ เห็นไหมว่าแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าโจทย์ถามอะไรดูให้เป็นระบบหรือดูให้เป็นตัวแยก ทีละกล่องนะคะ เราก็ใช้ซิกมา F เท่ากับ ma ได้ทั้งหมด แต่ว่าจะต้องจับให้ถูกตัวนะ สมมติว่าเราดูระบบ ก็จะต้องเป็นมวลของระบบที่เราสนใจซิกมา F ของระบบที่เราสนใจทั้ง2ก้อน ถ้าเราดูแยกเป็นตัวตัวตัวที่ 1 ตัวที่2ซิกมา F ของเราก็เป็นไง ก็เป็นเฉพาะของตัวที่ 1 M ก็เป็น M เฉพาะของตัวที่ 1 A ก็เป็น A เฉพาะของตัวที่ 1 ของตัวที่ 2 ล่ะ ก็เป็นซิกมา F ของตัวที่ 2 M ของตัวที่ 2 A ของตัวที่ 2อันนี้นะคะเราจะมาทดลองกันเรื่องการยกของแบบตอนที่ให้มันอยู่นิ่งๆ กับยกแบบมีความเร่งนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้อ่ะกูมีกระเป๋าเอาไว้ยกกับไอตัวเจ้าตาชั่ง ห้อยด้วยมืออย่างนี้ แล้วก็วัดแรงได้ว่ามันจะหนักอ่านค่าได้เท่ากันไหม ในเคสที่อยู่นิ่งๆ กับเคสที่ยกแล้วมีความเร่งนะคะเดี๋ยวไปลองทดสอบกันดู อันแรกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำให้มันเป็น zero ก่อนเนาะ เปิดปุ๊บก็ zero ตัวเซ็นเซอร์ตัวตาชั่งเรานะคะ พอเซตให้มันเป็นศูนย์แล้วเนี่ย เซตศูนย์ปุ๊บ ก็ค่อยยกขึ้นมา พอยกขึ้นมาเคสแรกคือยังไงนะ ให้มันอยู่นิ่งใช่ไหมยกขึ้นมาจนกระเป๋าอยู่นิ่ง ไม่ขยับแล้ว แล้วค่อยอ่านค่า พออ่านค่าปุ๊บออกมาได้เท่าไหร่คะอันนี้ลองดูซิดูภาพ อ่านค่าออกมาได้ประมาณแถวแถว 4.52 กิโลกรัมเนาะ จากตัวเซ็นเซอร์ของเราจากตาชั่งของเรานะคะ อันนี้คือกรณีที่อยู่นิ่งจะวัดได้ 4.52 กิโลกรัม พอ เปลี่ยนเป็นเคสที่ 2 ยกด้วยมีความเร่ง ยกให้มันมีความเร่งคือไง ยกให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระตุกมันขึ้นมา กระชากกระเป๋าเราขึ้นมาจากความเร็วศูนย์จากที่พื้นใช่ไหมยกขึ้นด้วยความเร่งนะ แล้วพอเร่งปุ๊บ มันก็จะเริ่มหยุดใช่ไหมคะดูดีๆ เป็นไง ดูตัวเลขบนตาชั่งเราสิ เห็นไหมว่ามันไม่คงที่แล้วนะ มันเริ่มเพิ่มจากจังหวะที่มีความเร่งขึ้น เร่งในทิศขึ้น จะเพิ่มจาก 4.52 ไปเป็น 5.95 กิโลกรัมถ้าใครดูไม่ทันกลับไปดูภาพช้าใหม่นะคะ ฟรีซให้ดูได้ว่าตัวเลขมากที่สุดบนตาชั่งของเราคือ 5.95 กิโลกรัม แล้วจังหวะที่มันเริ่มหยุดกระเป๋าเริ่มหยุดเป็นไงคะ ตัวเลขจะลดลง กลับลงไปน้อยกว่า 4.52 อีก กลับไปเป็น 3 กว่าๆกิโลกรัมถ้ากลับไปกรอภาพดูช้าๆนะคะ เนี่ยเกิดอะไรขึ้น คืออะไร คือวัตถุเรามีความเร่งใช่ไหม เอากรณีไม่มีความเร่งก่อน อยู่นิ่งๆ ก็คืออะไรนั่นเอง มีแรงก็คือแรงที่ทำกับสปริง หรือแรงตึงเชือก แรงสปริงก็ได้ แล้วก็แรง mg ใช่ไหม คือน้ำหนักของกระเป๋า เพราะฉะนั้น 4.52 คืออะไร ก็คือน้ำหนักที่แท้จริงของกระเป๋านั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันอยู่นิ่ง ซิกมา F เท่ากับ 0 ใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ 0 ก็คือ T ลบ mg เท่ากับ 0 ก็จะได้ T เท่ากับ mg ทันไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เคสที่ เรายกแล้วอยู่นิ่งๆ คือความเร็วเป็น0ไม่มีความโทษที ความเร็วเป็น0ด้วย ความเร่งก็เป็น0ด้วย พอความเร่งเป็น0ซิกมา F เป็น0 T เท่ากับ mg ก็เลยได้เคสที่ น้ำหนัก ที่เราชั่งได้มีค่าเป็นมวลจริงๆ เป็นน้ำหนักจริงๆของกระเป๋านั่นเอง แต่กรณีที่มีความเร่งล่ะ เป็นยังไง กรณีที่มีความเร่ง ค่า t ที่เราวัดได้ถ้าความเร่งเป็นทิศขึ้นเป็นไงคะ A เป็นทิศขึ้น ตอนจังหวะเร่งขึ้นจากความเร็วศูนย์อยู่ที่พื้น และเร่งขึ้นมาให้มันมีความเร็วมากขึ้น ความเร่งคือทิศขึ้นถูกไหมเพราะความเร็วทิศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทิศขึ้นแล้วก็ความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ก็หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ T1 กรณีที่เร่งขึ้น T1 เป็นไงคะ T1 จะต้องมากกว่า mg แล้วใช่ไหมมันถึงจะมีซิกมา F ในทิศขึ้น ซึ่งเท่ากับ ma โดยที่ทิศขึ้นเป็นบวก ก็จะได้ว่า T1 ลบ mg เท่ากับ ma นั่นเอง โดยในที่นี้ T1 คืออะไร ก็จะได้ mg คือตัวน้ำหนักคือ 4.52 บวกด้วย ma ก็คือ T1 มันจะมากกว่า mg นั่นเอง เพราะมีตัวนี้บวกขึ้นมาอยู่ที่ว่าเร่งมากเร่งน้อย เหมือนกันในกรณีที่กระเป๋าเริ่มจะหยุดใช่ไหม ยกขึ้นมาปุ๊บ จะมีจังหวะที่มันเริ่มจะหยุด ก็คือความเร่งทิศไหนคะ เริ่มจะหยุด ความเร่งจะเป็นทิศลง กรณีกระเป๋าเริ่มจะหยุดคือตอนแรกความเร็วเยอะใช่ไหม แล้วความเร็วก็ช้าลงช้าลง ตอนแรกความเร็วขึ้นอย่างนี้เยอะ แล้วความเร็วก็เริ่มช้าลงช้าลงจนเป็นศูนย์ พอความเร็วมันหดช้าลงหมายความว่าความเร่งเป็นทิศสวนทางกับความเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีความเร่ง ทิศลงจะได้เป็นอะไรเรียกเป็น T2 จะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ ma เหมือนกัน แต่ตอนนี้ทิศลงเป็นบวกแล้วนะ ให้ทิศลงเป็นบวก ซิกมา F ของเราก็จะได้เป็น mg ลบด้วย T2 ถูกไหมพอ T2 ทิศขึ้นติดลบ เท่ากับ ma ก็จะได้ว่า T2 ก็คืออะไรนั่นเองคะ ma mg ย้ายข้างเนาะ mg ลบด้วย ma ก็จะได้ว่า T2 มันก็จะ น้อยกว่า mg นั่นเอง คือกรณีนี้ กรณีที่มันเริ่มจะหยุด ความเร่งทิศลง เพราะฉะนั้นอันนี้คือกรณีที่เป็น T1 กรณีที่เป็น T และกรณีที่เป็น T2 ก็ถูกต้องตามสมการตามหลักการของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะ